รายการบ้านธัมมะ เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านธัมมะครับ พบกันเป็นประจำทุกเช้าตรู่วันพุธที่นี่ครับ สถานีโทรทัศน์ NBT ครับ วันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
นำเอาข้อธรรมะดีๆจากการสนทนาธรรมะที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนามาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย น้องธนากรวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรบ้าง
ครับสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงเรื่องของการให้ธรรมะนะครับชนะการให้ทั้งปวง
ครับ
นะครับก็นำไปสู่การอธิบายขยายความในเรื่องอื่นๆอีกนะครับเช่นรสอะไรชนะรสทั้งปวง
รถนี่หมายถึงรถที่ขับเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นคล้ายๆกับรสชาติหรือว่ารส
อ๋อรอสอรถ
ที่จะลิ้ มลองใช่ครับผม
รถอะไรชนะรถทั้งปวง
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีความยินดีใดชนะความยินดีทั้งปวงครับ
มีความหมายทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะนอกเหนือจากตรงนี้
ก็ท่านอาจารย์ก็ได้เน้นย้ำนะครับในเรื่องของโอวาทปาติโมกข์ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในรายการของเราก็ได้เคยนำเสนอมาแล้วนะครับหลายครั้งเลยทีเดียวแต่ว่าก็มีโอกาสได้มาเน้นย้ำมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ จริงๆการฟังธรรมะก็คือการเน้นและก็การย้ำในหลายๆส่วนเพื่อให้เกิดความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนอกเหนือจากที่เราจะไปดูเรื่องของปริศนาธรรมหลายๆอย่างว่ารถอะไรนะชนะรถทั้งปวงความยินดีอะไรชนะความยินดีทั้งปวงหัวข้อธรรมะวันนี้ที่น่าสนใจจะต้องติดตามกันในช่วงนี้มีอะไรอีกครับ
ใช่ ครับผม ใช่ครับเป็นในเรื่องของความตายครับ
ความตายความตายที่หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดมาดำรงชีวิตอยู่เสร็จก็ตายไป
ใช่ครับ
อันนั้นคือความตายแต่จริงๆทำไมฮะมีประเด็นอะไร
จริงๆแล้วนะครับคำว่าความตายเนี่ยในคนทั่วไปอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าในทางพระพุทธศาสนานะครับได้จำแนกความตายไว้ละเอียดกว่านั้นอีก ทำให้เราสามารถเข้าใจธรรมะได้เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ ครับแสดงว่าไม่ได้มีแค่ความหมายว่าเกิดมาดำรงชีวิตอยู่เรียนหนังสือเสร็จทำงานแก่แล้วก็ตายมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นอีก
แล้วก็ตายไปไม่ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
น่าติดตามแล้วฮะวันนี้แต่ก่อนที่จะไปติดตามวันนี้คำศัพท์ธรรมะ
ครับผมนำเสนอคำว่าอภัยทานครับหลายคนอาจจะงงว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับคำว่าอภัยทานหมายถึงการให้ความปลอดภัยการให้ความไม่มีภัยแก่ผู้อื่นนะครับ
ครับแต่จะสอดคล้องกับเนื้อหาวันนี้ยังไงด้วยถูกไหมฮะคงจะต้องไปติดตามครับเราไปกันที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาครับ
ครับ
คนทั้งหลายคนส่วนใหญ่นี่ มักจะมองผล มองตรงผล มากกว่าที่จะ สร้างเหตุ อย่างสมมติว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ ทำเป็นทาน ชนะการให้ทุกอย่าง ชนะการให้ทั้งปวง ก็เลย ซื้อพระไตรปิฎกถวายวัดทั่วประเทศเลย พร้อมทั้งตู้ด้วย เพื่อจะ ชนะการให้ทั้งปวงแต่ตัวเองไม่รู้แม้แต่คำว่านะโม ก็อยากจะให้คนอื่นรู้ซื้อไปถวายวัดทั่วประเทศ แล้วจะชนะการให้ทั้งปวงไหมอย่างเงี้ย คืออยากได้ผลนะ ในคาถาเนี่ยนะเต็มๆมันมีอยู่4ส่วนนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง สัพพลสังธรรมลโสทินาติ การให้ลด ทุกอย่าง ไม่เท่าลด ของพระธรรมนะครับ ลดของพระธรรมชนะลดทุกอย่าง สัพพรติงธรรมรติชินาติเนี่ย การยินดีในธรรมเนี่ยชนะการยินดีทุกอย่าง ตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติเนี่ย การทำให้ตัณหาหมดไปสิ้นไปเนี่ย พ้นจากทุกข์ทั้งปวงครับ นี่วัตถุประสงค์มันอย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่ว่า ซื้อหนังสือไปถวายวัด แล้วก็จะชื่อว่าเป็นการชนะ ให้ทุกอย่างครับคือตัวเอง ก็จะต้องรู้ด้วย ว่าพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสสอน ให้พุทธบริษัทรู้อะไร เบื้องต้นก็ต้องรู้คำว่าพระพุทธศาสนาคืออะไรด้วยครับ ไม่ใช่ชื่อนะครับ เขียนตัวใหญ่ๆเลยโอ้ยวันนี้วันมาฆบูชา เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสามเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสโอวาทปาติโมกข์สามคาถากึ่ง เขียนไว้หน้าวัดใหญ่เลย แต่ไม่รู้ว่า พระพุทธศาสนาหรือโอวาทปาติโมกข์นั้นมันคืออะไร สอนให้เรารู้อะไรหรือว่ามีแต่อยู่ในหนังสือเท่านั้น อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ โอวาทปาติโมกข์นั้นท่านตรัส กับพระสงฆ์ 1,250 องค์ก็จริง แต่พระสงฆ์ทั้งนั้นนะที่ท่านตรัสนะไม่ใช่พระสงฆ์ธรรมดานะครับ พระสงฆ์ที่ฟังโอวาทปาติโมกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเนี่ยนะ เป็นพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยครับ 1,250 องค์นี่เป็นพระอรหันต์ล้วนๆเลยครับ และเป็นพระอรหันต์ที่ได้อภิญญาด้วย อภิญญาหกนะครับ ไม่ใช่พระอรหันต์ธรรมดานะครับเป็นพระอรหันต์ที่ได้อภิญญาด้วย แล้วพระอรหันต์เหล่านั้น ท่านก็มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายด้วย มาเองโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วพระอรหันต์ทั้งหมดเหล่านั้น ก็บวชโดยเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชให้พูดง่ายๆตัดเอหิภิกขุ อุปสัมปทาเนี่ย อุปสมบทแบบนี้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ก็เป็นภิกษุสมบูรณ์นะครับ ผมเผ้าผ้าผ่อนอะไรก็พร้อมอัฐบริขารเนี่ย เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นะครับ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับวันนี้แต่ไม่ใช่ปีนี้ วันนี้เมื่อประมาณ 45 ปีก่อนพุทธศักราช ยังไม่มีพุทธศักราชนะตอนนั้นน่ะ ก่อนพุทธศักราชอีกวันนี้มันเกิด ที่เรียก เป็นภาษาทางการว่าวันจาตุรงคสันนิบาต เรียกตามภาษาทั่วๆไปรู้กันว่าวันมาฆบูชาเนี่ย เป็นวันสำคัญครับวันนี้ที่พวกเรามาประชุมกันวันนี้ ก็คล้ายๆ <coughs> ก็เลียนแบบ แล้วท่านสอนให้เรารู้อะไรล่ะครับ <laughs> สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทุกอย่าง ยังมีบาปอยู่หรือเปล่าในใจนะ คิดให้อภัยใครหรือเปล่า หรือไอ้มื้อเช้าก่อนจะออกจากบ้าน ไอ้คนโน้นก็ว่าอย่างนี้คนนี้ก็ว่าอย่างนี้วุ่นวายสับสนไม่เอาละไม่อยู่แล้วหนีออกจากบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยพกเอาบาปมาด้วยหรือเปล่า นะคือการไม่ทำบาปนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เขาอย่างเดียวนะครับบาปมันอยู่ที่ใจนะครับ ใจเราเนี่ยเป็นบาปหรือเปล่า และใจเป็นบาปเนี่ยจะล้างยังไงเนี่ยฮะ ต้องไปอาบน้ำแม่น้ำคงคาหรือเปล่า ที่อินเดียนะครับเขาล้างบาปกันไม่ต้องครับ เมื่อมันเป็นบาปก็รู้ว่าบาปอย่างเดียวเท่านั้นน่ะรู้ว่าใจเรานี่เป็นบาปนะหม่นหมองนะเนี่ย เศร้าหมองนะ ก็รู้แต่อย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่มีใครจะไปห้ามไปล้างได้หรอกนอกจากเราเนี่ยรู้ว่ามันเป็นบาป จะได้สำรวมระวังต่อไป ไม่ทำอย่างนี้อีกหรือ ความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็รู้เขาทุกครั้งเนี่ยก็เป็นการล้างบาปอยู่ในตัวครับถ้าทำอย่างนี้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าเราเพิกเฉยจะหนีท่าเดียวเนี่ย โกรธให้ใครก็จะหนีท่าเดียวไม่รู้ไม่คุยด้วยแล้วอะไรแล้วจะหนีท่าเดียวอันนั้นไม่ใช่ล้างบาปนะพาบาปตามไปด้วยนะครับ กุศลสูปสัมปทาเนี่ยทำกุศลให้ถึงพร้อมหรือเปล่า ทำความดีหรือเปล่าสจิตตปริโยทปนังเนี่ยทำใจผ่องแผ้วหรือเปล่าทำใจในผ่องแผ้วในผลสูงสุดคือได้บรรลุ พระนิพพานนะครับไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ผ่องแผ้ว ไม่มีใคร มารบกวนให้วุ่นวายก็ใจผ่องแผ้วทั้งวันไม่ใช่นะบางทีก็โลภะทั้งวันเหมือนกันครับชอบ มันมีสามคาถากึ่งครับมันก็พูดไปก็ทุกทนก็ คงจะรู้ๆกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันสำคัญอย่างนี้เนี่ย เราจะทำชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร สำคัญตรงนี้ครับ ชีวิตเนี่ยเป็นของที่มีน้อยนะครับ เป็นของที่มีน้อย แล้วก็ขัดสนแล้นแค้นด้วย มีน้อยมีน้อยจริงๆครับ ก็มีชั่วขณะลมหายใจเข้าออก ถ้าลมหายใจเข้ามันไม่ออก ก็หมดแล้วลมหายใจออกมันไม่เข้าก็หมดแล้ว ชีวิตมีแค่นี้ครับอย่านึกว่ามันใหญ่โตนะครับ ต้องระลึกถึงเสมอนะครับความตายมันจะมีมาตลอดเวลาเพราะความตายจริงๆนะมันตายอยู่ทุกขณะ ที่เรียกว่าคณิกะมรณะเนี่ยความตายที่ตายไปเผากันนั้นมันตายเล่นๆหรอกครับเขาเรียกว่าสมมติมรณะ ตายหรอกไม่ใช่ตายจริงๆ พอตายกิเลสยังอยู่ก็ต้องไปเกิดอีก วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระลึกถึงธรรมะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ให้ มั่นคงนะครับให้มั่นคงชีวิตของเราการที่ยึดถือธรรมะในชีวิตประจำวันของเรามั่นคงนี่แหละถือเป็นการบรรพชานะครับ ถือว่าเป็นการบรรพชานะไม่ใช่นุ่งผ้าเหลืองอย่างเดียวนะครับบรรพชานี่แปลว่างดเว้นจากความชั่วนะครับ งดเว้นจากความชั่วทุกอย่างงดเว้นจากบาปทุกอย่างที่เรียกว่าปัพพชาปัพพชานะ งดเว้นจากบาปทุกอย่าง ไม่ใช่ว่านุ่งผ้าเหลืองห่มผ้าเหลืองแล้วกิเลสมันหลุดไปทีละตัวสองตัวไม่ใช่ครับบางทีไปสะสมมากขึ้นก็ได้ครับไม่แน่
ค่ะขอเชิญคุณชลันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะ ธรรมทาน การให้ธรรมะ ถ้าไม่เข้าใจธรรมะจะให้ธรรมะได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าเป็นธรรมทานหรือว่าการให้ธรรมะก็หมายความว่าให้ความเข้าใจถูกให้ความเห็นถูกเห็นอะไรถูกเข้าใจอะไรถูกต้องเป็นสิ่งที่กำลังมีจริงๆขณะนี้ ไม่ใช่สิ่งที่หมดไปแล้วหรือว่าสิ่งที่ยังไม่มาถึง นี่แสดงให้เห็นถึงความยากนะคะเพราะเหตุว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะชินกับการคิดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเราจะทำอย่างนี้หรือเราควรจะทำยังไงหรือจะศึกษาแบบไหนหรือว่าจะตั้งต้นยังไงนั่นคือสิ่งที่ยังไม่มาถึงนะคะลืมว่าขณะนี้สิ่งที่กำลังมีเป็นธรรมะ ซึ่งยังไม่ได้เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะเข้าใจธรรมะที่มีในขณะนี้เดี๋ยวนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่เคยเกิดแล้วและที่จะเกิดต่อไปเพราะว่าก็จะไม่พ้นจากสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะและก็จะได้ประโยชน์ต่อเมื่อไม่เผลอ และไม่ข้ามและก็มีความเข้าใจจริงๆว่าแม้คำว่าธรรมทานการให้ธรรมะต้องเป็นการให้ความเข้าใจสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นธรรมะ ไม่ใช่เผินๆนะคะรับไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่า สิ่งที่ได้ยินได้ฟังหรือว่าสิ่งที่มีอยู่ในหนังสือนั้นน่ะมีความหมายถูกต้องประการใด แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหมายความว่าขณะนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็ได้ฟังแล้วก็เข้าใจว่านี่เป็นธรรมะจนกว่าจะ หมดความสงสัยนะคะว่าทุกอย่างเป็นธรรมะและธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เมื่อกี้นี้พูดถึงคำว่า อภัยทานด้วยใช่ไหมคะ ถ้าไม่รู้ว่าอภัยทานคืออะไรจะมีประโยชน์ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นไปได้ไหม เพราะเหตุว่า ขณะไหน เป็นอภัยทานและขณะไหนนะคะไม่สามารถที่จะเป็นอภัยทานได้เพราะฉะนั้นแม้แต่อภัยคำเดียวนะคะคือขณะที่เป็นธรรมะนะคะด้วยเพราะว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ อภัยคือไม่โกรธ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถ้ายังโกรธอยู่โกรธอยู่โกรธอยู่ ภัยเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่อภัย เพราะเหตุว่าภัยคือความโกรธทำร้ายนะคะขณะที่เกิดเนี่ยค่ะทำให้ขณะนั้น ไม่สบายใจ แล้วก็สามารถที่จะสะสมจนกระทั่งทำลายและทำร้าย ทุกอย่างได้ที่ไม่คาดคิดเลยว่าจะทำได้ถึงอย่างนั้นก็เกิดขึ้นเพราะขณะนั้นโกรธนะคะแล้วก็ผูกโกรธแล้วก็ไม่ลืมความโกรธแล้วก็ยังมีการที่จะพยายามที่จะทำไปตามความโกรธนั้นด้วย เพราะฉะนั้น อภัยหมายความว่าไม่เป็นภัยคือขณะนั้นไม่โกรธค่ะ ยากไหมคะ เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมโดยละเอียด เคยไม่โกรธก็ไม่โกรธต่อไปอีกไม่โกรธต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเมื่อฟังพระธรรมแล้วแม้ยังโกรธแต่ก็ยังมีความเข้าใจถูกต้องเห็นโทษว่าขณะนั้นความโกรธเป็นธรรมะจริงๆบังคับบัญชาไม่ได้แต่ว่าเป็นธรรมะที่เป็นอกุศลธรรม เป็นธรรมะที่ไม่ดีงามเลยนะคะในขณะที่โกรธเกิดขึ้นขณะนั้นก็เร่าร้อนแล้วก็เป็นทุกข์แล้วก็ยังสามารถที่จะเบียดเบียนคนอื่นได้ส่วนความไม่โกรธเนี่ยค่ะ สบายมากเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะกระทบสิ่งที่ไม่น่าพอใจทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ไม่โกรธได้ขณะที่ไม่โกรธคืออภัย ไม่เป็นภัยในขณะนั้นแล้วก็ไม่ทำให้ภัยเกิดขึ้นด้วยจากความไม่โกรธ ด้วยเหตุนี้การศึกษาธรรมะนะคะเป็นประโยชน์คือถ้าได้เข้าใจว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่ใครเลยคนที่โกรธซึ่งเป็นธรรมะประเภทที่เป็นอกุศลเนี่ยค่ะเกิดมากๆในแต่ละวันนะคะเราก็จะได้เห็นกายวาจาของบุคคลนั้นซึ่งเป็นไปตามความโกรธ น่ารังเกียจหรือว่าน่าชื่นชมหรือว่าน่าอนุโมทนาหรือเปล่าทั้งกายทั้งวาจาที่เป็นไปด้วยความโกรธแต่ตรงกันข้ามนะคะในขณะที่ไม่โกรธและก็มีเมตตามีความเป็นมิตรเนี่ยค่ะก็จะเห็นกายวาจาซึ่งตรงกันข้ามและก็ทำความสบายใจนะคะทั้งขณะที่เมตตาหรือความไม่โกรธอโทสะเกิดขึ้นและก็ไม่เป็นโทษภัยกับใคร เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ใช่สำหรับเพียงฟังนะคะแต่ไตร่ตรองรู้ว่าเป็นอนัตตา ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาได้เลยค่ะ คนที่ฟังธรรมะมานานๆโกรธไหมคะ
ก็โกรธอยู่ครับ
โกรธนะคะ โกรธบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับถ้าเผลอ
ค่ะ แล้วก็ผูกโกรธไว้หรือเปล่าคือไม่ลืมเลยความโกรธนั้น
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นความโกรธไม่ใช่เล็กนะคะไม่ใช่เล็กน้อยค่ะมากเพราะว่าบ่อยแล้วก็ยังไม่ อภัยและก็ยังผูกโกรธไว้ด้วยเพราะฉะนั้นธรรมะไม่ใช่ของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่ถ้าเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะจะต้องนำมาซึ่งผลที่ไม่ดี ถ้าเป็นเหตุที่ดีเกิดขึ้นนะคะจะนำมาซึ่งผลที่ไม่ดีไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตเนี่ยไม่มีการเข้าใจว่าเป็นธรรมะซึ่งเป็นเหตุและเป็นผลไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย ก็เลยทำให้ไม่ละธรรมะฝ่ายที่เป็นอกุศลเพราะว่าคิดว่าเป็นเราและเป็นเขาแต่ว่าความจริงธรรมะเป็นธรรมะนะคะโทสะ เด็กเล็กๆมีไหมคะ
มีครับ
สัตว์เดรัจฉานมีไหมคะ
มีครับ
ตราบใดที่ยังไม่ใช่เป็นบุคคลที่รู้แจ้งสภาพธรรมะถึงความเป็นพระอนาคามีบุคคลยังมีโทสะ แต่จะมากหรือจะน้อยในลักษณะต่างๆกันเนี่ยค่ะก็ตามการสะสมเพราะฉะนั้นประโยชน์จากการที่เข้าใจธรรมะว่าเป็นธรรมะซึ่งบังคับบัญชาไม่ได้แต่ก็สามารถที่จะมีความเห็นถูกว่าธรรมะที่เป็นอกุศลเป็นอกุศลและธรรมะที่เป็นกุศลเป็นกุศลก็จะมีการระลึกได้นะคะคงไม่ต้องใช้ภาษาบาลีว่าสติซึ่งเป็นไปในขณะที่ระลึกเป็นไปในทางที่ดีนะคะไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นขณะใดที่ฟังพระธรรมไม่ลืมมีความเข้าใจถูกว่าเป็นธรรมะนะคะขณะนั้นกำลังเกิดโดยไม่มีใครบังคับบัญชาได้ ห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ เกิดแล้วที่จะไม่ให้ดับหมดสิ้นไปก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นธรรมะ ถ้ามีความเข้าใจธรรมะมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะก็จะเห็นความน่ารังเกียจของธรรมะที่เป็นอกุศลธรรม และก็ ขณะนั้นที่เห็นความน่ารังเกียจนะคะขณะนั้นก็เป็นกุศลธรรม เพราะฉะนั้นเคยไม่โกรธมากเท่าไหร่หรือว่าเคยโกรธบ่อยๆก็เป็นแต่ละอัธยาศัยที่สะสมมา แต่เมื่อฟังพระธรรมแล้วนะคะเวลาโกรธเนี่ย โกรธเกิดแล้วยับยั้งไม่ได้แต่สามารถเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่าขณะนั้นนะคะลักษณะนั้นเป็นลักษณะของธรรมะชนิดหนึ่ง พอที่จะเข้าใจได้ไหมว่าขณะนั้นเป็นธรรมะเพราะว่าการฟังธรรมะเพื่อรู้ว่าทั้งหมดนะคะตลอดชีวิตเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละลักษณะซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่อมีเหตุปัจจัยที่เหมาะควรแก่สภาพธรรมะนั้นๆไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาทั้งฝ่ายกุศลและทางฝ่ายอกุศล ถ้ามีการระลึกได้ขณะนั้นนะคะไม่โกรธ เริ่มมีอัธยาศัยใหม่ อุปนิสย นะคะที่อาศัยที่มีกำลังจากการค่อยๆสะสมความไม่โกรธทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งต่อไปก็จะเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยที่ไม่โกรธค่ะและก็อภัยให้อภัยคนอื่นคือขณะนั้นไม่โกรธได้ ด้วยเหตุนี้การพูดถึงธรรมะแต่ละอย่างนะคะไม่เผินแต่ก็สามารถที่จะนำไปสู่การเข้าใจว่าเป็นธรรมะจึงจะชื่อว่าฟังธรรมะ เพราะฉะนั้นในขณะนี้เองนะคะ ความเข้าใจธรรมะของแต่ละคนเนี่ยต่างกันตามการสะสม เพราะฉะนั้นการฟังขณะนี้สะสมสืบต่อไปสืบต่อไปนะคะก็จะทำให้มีความเข้าใจสามารถที่จะเข้าใจลักษณะของธรรมะที่กำลังปรากฏได้
รสอะไรเลิศกว่ารสทั้งหลายนะครับรสแห่งธรรมะชนะรสทั้งปวงนะครับ
ครับ
ก็เคยมีคนถามผมว่านะครับว่าเวลาศึกษาธรรมะเนี่ยชีวิตขาดรสชาติหรือเปล่าจริงๆแล้วนะครับได้ลิ้มรสพระธรรมซึ่งเป็นรสที่เลิศกว่ารสทั้งหลายนะครับ
เนี่ยชนะทุกรสเลย
ใช่ครับ
แล้วความยินดีล่ะ
ความยินดีที่ชนะความยินดีทั้งปวงคือความยินดีในธรรมะนั่นเองนะครับ
ครับสุดท้ายทั้งเรื่องของรสก็ดีความยินดีก็ดีคือการได้ ศึกษาธรรมะ
ใช่ครับ
ครับส่วนโอวาทปาติโมกข์ที่อาจารย์ย้ำอยู่ตลอดเวลาคราวนี้ก็ย้ำอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของการละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสก็เริ่มจากความเข้าใจธรรมะทั้งนั้นเลยนะครับถ้าปราศจากความเข้าใจที่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะละชั่วทำดียังจิตให้ผ่องแผ้วแล้วก็ข้อความอื่นๆก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ครับ
ครับทีนี้มาถึงความตายละความตาย
ครับ
อย่างลึกซึ้งในเชิงพระพุทธศาสนาที่ได้อธิบายกันสรุปอีกทีครับ
ครับความตายในทางพระพุทธศาสนานะครับมีอยู่3ประการนั่นคือคณิกะมรณะหมายถึงการตายชั่วขณะหมายถึงสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะแล้วก็ดับไป
ครับ
นี่คือการตายอย่างชั่วขณะที่เล็กที่สุด นะครับการตายต่อมาก็คือสมมุติมรณะก็คือการตายจากชาติหนึ่งไปสู่ชาติหนึ่ง
ครับอย่างที่เราเข้าใจส่วนใหญ่กันเนี่ย
ส่วน ใช่ครับส่วนการตายอย่างถาวรแท้จริงก็คือการตายของพระอรหันต์ที่หมดกิเลสสิ้นเชื้อที่จะนำไปสู่การเกิดใหม่
ครับ
นะครับ
ลองแยกดูว่าเรามีความเข้าใจในความตายเหล่านี้ครบถ้วนหรือยังถูกไหมฮะ
ใช่ แล้วคณิกะมรณะที่สามารถพิจารณาได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
สำคัญ
เอาละครับก็ยังไม่จบนะฮะสำหรับรายการแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้สักครู่ก่อนแล้วกลับมาช่วงหน้ามีหัวข้อธรรมะหรือประเด็นธรรมะอะไรให้ติดตามเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ